เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA NMAX ABS นะครับผมปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ รถสวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลยนะครับผมสีเป็นสีเงินบรอนซ์นะครับผมเดิมๆ จากโรงงานเลยนะฮะ คอนโซลยังดำๆ สวยๆ เลย ท่อเดิมนะครับผมใครนะครับที่กำลังหารถใช้งานนะต้องแนะนำนะครับต้องเป็นเจ้าคันนี้เลยนะ ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ มีระบบเบรก ABS มาให้ด้วยนะฮะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับผมใช้งานได้ยาวๆนะฮะ รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะฮะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆ เงาๆ แบบนี้เลยนะฮะ สวยมากๆเลยนะ ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับ เครื่องข้างเดิมนะครับ ไม่มีดังควันไม่ไหลแน่นอน ระบบไฟติดครบนะครับผม รถสวยๆ แบบนี้นะฮะ อย่าให้พลาดกันเลยนะ มากันแค่คันเดียวนะฮะ NMAX นะ เลขไมล์นะฮะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน โลนะครับผม มาฟังเสียงท่อเดิมกันเลย ท่อเดิมนะฮะ เงียบๆแบบนี้เลยนะ เครื่องนิ่มๆเลยนะฮะ ขับขี่ดีนะครับ คันนี้นะฮะ เปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลย ขายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะ สามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะฮะ ยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลย คันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจนะฮะ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ